สวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวกันฮะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวไก่ ลูกชิ้นหมู พริก เดี๋ยวมาอีก เหลือน้อยแล้วอันนี้ก็กะปิ มากินข้าว แบบ กับผมด้วยนะครับหาอะไรมานั่งกินด้วยกัน อุ้ยเผ็ด ปรุงมาแล้วครับ ลูกชิ้น ไม่ได้ถ่ายนานนะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยติดตามช่วยแชร์กันด้วยนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนะครับ เราจะได้ มีกินมีใช้ไปด้วยกัน ก่อนกินก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะครับ เลือกที่มันสะอาดมากิน จะได้ไม่มี เชื้อโรคเข้าไปอยู่ในร่างกายนะครับ มาชิมกันเลยดีกว่า ลูกชิ้นก่อนเลย ใช้ได้ครับ อร่อยมากเลย อร่อย ก๋วยเตี๋ยวนี่ทำเองนะครับ ฝีมือตัวเอง ทำเองกินเอง พ่อกินไปเมื่อกี้เพิ่งอิ่ม ลืมถ่ายไปดูให้พ่อได้ถ่ายโอ้เผ็ด ลืมถ่าย ตอนนี้พ่อกินให้ดู พ่อกินน่าอร่อยมากเลย นู่นไงฮะข้างหลัง นะ พ่อกินอยู่ อยู่นี่อยู่ง่ายกินง่ายนะครับ อยู่สบายสบาย วันนี้แมนยูชนะนะครับเมื่อคืน แรชฟอร์ดกับซานโชเล่นดีมากเลย ซานโชเล่นคุ้มราคามากเมื่อคืน ชอบนะครับชอบที่ซานโชเล่นจังหวะมันฉลาดดีอะ แต่ไม่เก่งจริงจังหวะนั้นทำไม่ได้นะ ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงอ่ะยิงไปที่มุมที่มันแบบไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะตรงประตูตรงนั้นอ่ะ หมดสิทธิ์อ่ะต่อให้เก่งที่สุดในโลกโกคนไหนก็หมดสิทธิ์ ฉลาดนะเมื่อคืนแมนยูเล่น อีกเส้นเล่นโคตรดีอ่ะ คุ้มจริงๆค่าตัวเอริกเซนอ่ะฟรีด้วย ใครที่เป็นแฟนบอลแมนยูก็ดีใจด้วยนะครับ ใครยังไม่ตายครับผม กลับมาแล้ว แต่เดยองนี่ไม่น่าจะมานะมั้งอะ แต่ยี่เดยอง ดีเหลือเกินเลยค่าตัวก็ไม่น่าจะแพงอะไรขนาดนั้นนะ สำหรับเดยองอ่ะ ค่าเหนื่อยก็ไม่มีแชมป์อะไรติดมือมาเลยมีแต่แชมป์ลีกดัต ไปอยู่กับบาร์ซ่าก็ผลงานก็งั้นๆน่ะ แต่คาเซมิโร่นี่ ถือว่าคุ้มนะ ถ้าเปรียบเทียบกับแชมป์ที่เขาได้มาตั้งหลายถ้วยกับมาดริดอ่ะ ผมว่าเป็นค่าตัวที่คุ้ม ไหนจะมีสปอนเซอร์แล้วก็ขายเสื้อได้อีกอ่ะแถมยังเป็นนักเตะที่เก่งเก่งระดับโลกอ่ะเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งอ่ะ แต่เสียดายที่ยังไม่มีกองหน้าที่แบบ เก่งๆอ่ะ เอามาร์คซิยาวกับแรดฟอร์ดถูๆไถๆไปก่อน น่าจะมีสักคนหนึ่งอ่ะที่มาแบบเข้ามาช่วยทีมที่จบสกอร์ได้ดีๆเนาะ ก็ดีใจกับแฟนแมนยูทุกคนนะครับ กลับมาแล้วครับผม มันเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งของแมนยูอะ ที่กองกลางอย่างดิโก้เจ็บ แล้วก็ได้มิลเนอร์มาแทนมิลเนอร์ก็อายุเยอะแล้ววิ่งไล่บอลก็ ถือว่าไม่ดีเมื่อคืนอ่ะพลาดมากเลยกองกลางลิเวอร์พูลอ่ะ กองหลังก็โกเมสก็จังหวะดีก็มีจังหวะเสียก็มี มันยืนคู่ฟันได้ไม่ได้อ่ะ เป็นความโชคดีของแมนยูไปเมื่อคืน ถ้าไม่มีซาร่าก็ไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่าเนาะ เสียดายมาเน่ที่ย้ายไปอ่ะ แต่ก็โชคดีที่มาเน่ย้ายถ้ามาเน่ไม่ย้ายก็ แมนยูก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ แมนซิตี้ก็สะดุดครับโชคดีที่แมนซิตี้สะดุด ถ้าไม่สะดุดตามยากแน่ ตัวเจ็บไม่ค่อยมีอะแมนซิตี้อะเต็มพร้อมไปหมดเลย สเปอร์กับอาร์เซนอลนี่ยังไม่เจอของแข็งนะ ยังระบุไม่ได้ว่า จะเบียดคว้าแชมป์จนได้อะก็ยังไม่เจอพวกแมนซิตี้ยังไม่เจอลิเวอร์พูลนะสเปอร์กับอาร์เซนอลยังเจอทีมที่แบบ กลางตารางอยู่อะ อาร์เซนอลเสริมดีมาก เชซุสโคตรแจ่มอะ อยู่แมนซิตี้ไม่ได้มีแบบ จังหวะแบบนี้ให้เห็นนะกาเบรียลเชซุส แต่พอมาอยู่อาร์เซนอลนี่ มันลงตัวไปหมดอะ ใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลนี่รู้สึกได้เลยว่าอาร์เซนอลตอนนี้ลงตัวมาก คำสุดท้ายครับ ก็หน้าฝนนะครับก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเดินทางก็ ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็ยินดีกับแฟนแมนยูทุกคน ยังไงก็ตามเชียร์ต่อไปนะครับเดี๋ยว อาจจะมีนักเตะใหม่ๆเข้ามาอีกก็เป็นได้สำหรับแมนยู ดีใจด้วยครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆมาถ่ายให้ดูเดี๋ยวกำลังหาซื้ออุปกรณ์อยู่เก็บตังค์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปที่มันสนุกๆมาให้ดูกันอย่าลืมติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับฝากช่องอยู่เทพด้วยนะครับขอบคุณครับ